ดดูวิวซะก่อนค่ะ วิวแสนล้าน ต้นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ลูกดกเต็มต้นเลยกินได้ไหมนะ ลูกอะไรเนาะ ไม่เคยเห็นนะ นี่ค่ะเราเข้าป่ากันนะอันนี้ออกมาหาคลื่นที่จะส่ง คลิปแล้วมาแก้ไขคลิปที่ลงไปแล้วเพราะว่าเมื่อคืนมีประกาศจากพระบรมมหาราชวังว่าพระพันปีหลวงเสด็จสวรรคตนะคะ ชาวไทยเราก็อยู่ในความเศร้าโศกอีกครั้งหนึ่ง ออกมาตรงใต้ร่มไม้นี่เจอเนี่ยลูกอะไรไม่ทราบ ไม่เคยเห็นน่ะ ต้นอะไรเนาะใครรู้จักบ้างมีลูกด้วย มันกินได้ไหมอะมันแข็งมากนะจับดูเนี่ย วิที่แน่มันมีหนอนดักแด้นะด้วยเคยโดนนะดักแด้แบบนั้นนี่ทั้งเจ็บทั้งปวดแสบปวดร้อนจนแบบทนไม่ไหวต้องไปหาหมอเลย โอ้ลูกอะไร ตรงนี้จะมีคลื่นสัญญาณนะคะ แก้วเข้าป่าแล้วแก้วได้โพสต์บางโพสต์นี่แก้วได้ตั้งเวลาไว้แล้วอะถ้าวันพรุ่งนี้ลงโพสต์อะไรที่มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ กราบขออภัยด้วยนะคะเพราะมันแก้ไขไม่ได้ตอนนี้ตั้งเวลาเอาไว้พรุ่งนี้ด้วย อันนี้ออกมาแก้ไขที่โพสต์ไอ้นี่แล้วตั้งเป็นส่วนตัวไว้ค่ะ มันจะมีคลิปชุดว่ายน้ำสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ ขอให้ร่วมมือกันใส่เสื้อผ้าสีสุภาพหรือเสื้อสีดำนะคะไว้ทุก90วัน นี่ค่ะ ลูกเป็นประมาณนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นสวนมันสำปะหลังค่ะ เราอยู่ใน หมู่บ้านวังน้ำเขียวนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอ้ยนครราชสีมา
โอ้ขอโทษค่ะ <laughs> จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองแล้วพรุ่งนี้แก้วถึงจะได้กลับ มา งาน บ้านเจ้านายค่ะ มาช่วยงานแต่อยู่ในป่าสัญญาณไม่มีนะคะ อันนี้ออกมาหาสัญญาณมีตรงนี้นิดหน่อยต้องแก้ไข ฝากบอกเพื่อนๆด้วย ว่าแก้วอาจจะได้ไม่ตอบคอมเมนต์หายไปไหนแล้วทำไมลงคลิปได้คลิปนั้นคือตั้งเวลาเอาไว้แต่คลิปเนี้ย สดๆค่ะมาตั้งตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปไว้แล้วก็ จะกลับเข้าไปช่วยงานเหมือนเดิมก็จะไม่มีสัญญาณ แต่คลิปที่ลงทุกวันก็คือได้ตั้งเวลาไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เจอต้นอะไรก็ไม่ทราบนี่แหละอยากให้เพื่อนๆได้ดู อยู่ในป่าอย่างนี้เลย สัญญาณมันไม่มีนะคะอันนี้ออกมาหาสัญญาณประมาณ5 กิโล